สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูนาอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคาบที่แล้วที่คุณครูได้นำกิจกรรมเบนยิมบริหารสมอง ฝากให้นักเรียนได้ฝึกทำกัน ยังจำกันได้ไหมคะ มีใครทำคล่องหรือยังคะ ทำคล่องทุกคนแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกฝนทำกันบ่อยๆนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องนิทานอีสปนะคะ นิทานอีสปเนี่ยเราก็จะเรียนในหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ ในเล่มวรรณคดีลำนำนั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะทราบหรือเคยได้ยินไหมคะว่านิทานอีสปเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง มีใครเคยเล่านิทานอีสปให้นักเรียนฟังบ้างคะ มีคุณพ่อคุณแม่ พี่ชาย พี่สาวเคยเล่าให้นักเรียนฟังแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่านิทานอีสปเนี่ยคืออะไร ความเป็นมาของนิทานอีสปเนี่ย เป็นมาอย่างไร มีลักษณะเด่นอะไรบ้างของนิทานอีสป งั้นวันนี้นะคะคาบนี้คุณครูก็จะมาสอนนะคะ ความเป็นมาของนิทานอีสปลักษณะเด่นนะคะ แล้วก็ตัวละครต่างๆนะคะ นิทานอีสปนะคะ นิทานอีสปเนี่ยจะเป็นนิทานที่สั้นนะคะ แต่ให้คติสอนใจกับเราค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยได้นำไปเป็นแบบอย่าง ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ปรับใช้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนั่นเองค่ะ และนิทานอีสปนะคะ จะมีการแทรกซ้อนนะคะ สอดแทรกนะคะ คุณธรรม จริยธรรมต่างๆเข้าไปนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักได้นำไปใช้นะคะ และรูปแบบในการนำเสนอของนิทานอีสปนะคะ ก็จะมีรูปแบบที่น่าสนใจนะคะ เนื้อเรื่องของนิทานเนี่ยก็มักจะมีอารมณ์ดี มีความสนุกสนานทำให้นักเรียนเพลิดเพลินและสนุกไปกับเรื่องราวที่เล่านะคะ แต่เรื่องราวนะคะของนิทานอีสปเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมา เป็นตำนานแล้วนะคะ เป็นตำนานหมายถึงว่า เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนั่นเองค่ะ ทุกๆคนจะนิยมใช้กันนะคะ เล่าให้ลูกๆหลานๆได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้นำไปเป็นแบบอย่างในการปรับใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ ตัวละครของนิทานอีสปนะคะ ก็มักจะเป็นสัตว์นะคะ ในการชูโรงเลยนะคะ โดยสัตว์เนี่ยจะกระทำนะคะ พูดคุยนะคะ ในเรื่องนะคะ พูดคุยสนทนากันเหมือนคนเลยนะคะ เหมือนคุณครูสนทนากับนักเรียนนั่นเองค่ะ แต่จะรักษานะคะลักษณะของสัตว์ชนิดนั้นไว้นะคะ เช่น สิงโตหรือราชสีห์นะคะ ในเนื้อเรื่องก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่มีอำนาจ แข็งแรง ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะลานะคะ ลาเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่ด้อยทางสติปัญญาค่ะ และหนูนะคะก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่ต่ำต้อย เพราะว่าหนูเป็นสัตว์ชนิดที่เล็กนั่นเองค่ะ และลักษณะเด่นๆนะคะของนิทานอีสปเนี่ยจะเป็นนิทานที่มีเรื่องราวที่มีชื่อเสียงนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นมาเป็นตำนาน นั่นก็คือเกิดขึ้นมานานมากแล้วทำให้มีชื่อเสียงทำให้คนนิยมเนี่ยมักใช้กันนะคะและให้ความบันเทิงที่ดีสำหรับเด็กๆเลยค่ะ เพราะว่ามีความสนุกสนานทำให้นักเรียนเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวสั้นๆ มีสัตว์นะคะเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ สัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบด้วยค่ะ และนิทานอีสปนะคะ มีลักษณะเด่นอีกอย่างนั่นก็คือ เมื่อจบเรื่องเล่าของนิทานอีสปนะคะ เราทุกคนก็มักจะพบว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นั่นก็หมายถึงว่า นิทานทุกนิทานในนิทานอีสปนะคะ ทุกๆเรื่องนะคะ ก็จะมีคติสอนใจเราทุกเรื่องเลยค่ะ และนะคะสุดท้ายนะคะ นิทานอีสปนะคะ ก็จะเป็นนิทานที่มีการดำเนินเรื่องที่สั้นนะคะ แต่มีการดำเนินเหตุการณ์ต่างๆ ตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ และมีการแฝงความสนุกสนานให้เราเนี่ยได้เพลิดเพลินในการฟังนะคะ ในการฟังเรื่องราวของนิทานนะคะ มีการผสมผสานแง่คิด มีคุณธรรมจริยธรรมสอดแทรกนั่นเองค่ะ และคราวหน้านะคะ คุณครูก็จะมาเล่านิทานอีสปเรื่องอะไร นักเรียนรอฟังกัน